สวัสดีครับ ผมเฮียเหลาจากช่องเฮียเหลา Life Stories and Songs วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีในไร่อ้อย ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคอีสาน มีครอบครัวหนึ่งที่ย้ายมาเช่าที่ดินเพื่อปลูกอ้อยทำมาหากิน พ่อ แม่ ลูกสองคน และคุณตาซึ่งอายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรง พวกเขาย้ายมาพร้อมความหวังว่าจะตั้งหลักปักฐานทำไร่อ้อยขายให้พออยู่พอกิน ที่ดินแปลงนั้นอยู่ติดป่าละเมาะทางทิศตะวันตก และห่างจากหมู่บ้านหลักพอสมควร ต้องขับรถเข้าไปทางลูกรางหลายกิโล ไฟฟ้าก็เพิ่งต่อถึง บ้านที่เขาอาศัยอยู่คือเพิงไม้ชั่วคราวที่ปลูกไว้บนเนินดินเล็กๆ กลางไร่ ไม่นานนักหลังจากเริ่มลงมือปลูกอ้อย ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น คืนแรกที่ครอบครัวนี้ย้ายมา ทั้งหมดกำลังนั่งกินข้าวใต้แสงตะเกียงลาน อย่างเรียบง่าย จู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายคนเดินย่ำใบอ้อยแห้งๆ อยู่ด้านนอก คุณแม่คิดว่าอาจเป็นชาวบ้านแถวนี้เดินผ่านมา จึงออกไปดู แต่กลับไม่พบใคร วันถัดมา คุณตาที่มักตื่นแต่เช้ามืดออกไปดาหญ้าในไร่ กลับเดินกลับเข้ามาพร้อมสีหน้าซีดเผือด เขาบอกว่าขณะเดินอยู่ริมแถวอ้อย เห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหันหลังอยู่ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ ร่างกายซูบผอม ผมยาวรุงรัง และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เธอเหมือนจะสวดมนต์อะไรบางอย่างอยู่เบาๆ เป็นภาษาที่เขาฟังไม่ออก จากวันนั้นมาทุกคืนจะมีเสียงแปลกประหลาดเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเดิน เสียงคนพึมพำ หรือแม้กระทั่งเสียงเด็กร้องไห้เบาๆ มาจากกลางไร่อ้อย หนึ่งในลูกชายของครอบครัว ชื่อต้น เป็นเด็กอายุประมาณ สิบสาม ปี วันหนึ่ง เขากับน้องสาวเล่นซ่อนแอบกันในตอนเย็น ระหว่างที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า น้องสาวชื่อตายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตนวิ่งหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งค่ำก็ยังไร้วี่แวว สุดท้ายทุกคนในบ้านต้องออกตามหา จุดจบคือพบน้องสาวในสภาพเหมือนสลบอยู่ริมป่าละเมาะ แปลกตรงที่ตรงนั้นไม่มีรอยเท้าคนเลย เมื่อฟื้นขึ้นมา ตายบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว เรียกให้ไปเล่นด้วย แล้วพาเดินเข้าไปในป่า เสียงของผู้หญิงคนนั้นนุ่มนวลแต่เยือกเย็น เธอจำไม่ได้ว่ามาโผล่ตรงนี้ได้อย่างไร พ่อกับแม่เริ่มไม่ไหว ตัดสินใจจะเลือกเช่าที่และกลับหมู่บ้านเก่า แต่วันรุ่งขึ้น รถของครอบครัวกลับสตาร์ทไม่ติด ทั้งที่เพิ่งเติมน้ำมันมาใหม่ และเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่กี่วันก่อน คืนนั้นเองเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เวลาประมาณตีสอง เสียงประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดินหรือเสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ราวกับความเจ็บปวดและโกรธแค้น ทั้งบ้านสะดุ้งตื่น พ่อคว้าตะเกียงออกไปพร้อมกับตา ส่วนแม่กับลูกๆอยู่ในบ้าน ทันใดนั้น ประตูไม้ก็เปิดออกเองแรงๆ ลมเย็นวาบเข้ามาในบ้าน ตามมาด้วยเงาดำสูงใหญ่ รูปร่างคล้ายผู้หญิง เดินผ่านหน้าต่างไปช้าๆ เสียงตะเกียงหล่นแตกดังเปรี้ยจากด้านนอก และตามด้วยเสียงคุณตาร้องโหยหวน เมื่อวิ่งออกไปก็พบว่าคุณตาหมดสติอยู่ที่พื้น ปากพร่ำชื่อใครบางคนว่า อีคำ อีคำ ให้อภัยข้าแน่ หลังจากพาคุณตากลับเข้าบ้าน และเขาฟื้นขึ้นมา เขาจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยหนุ่มๆ สมัยยังเป็นไอ้หนุ่มพเนจร เขาเคยทำงานรับจ้างอยู่ในไร่แห่งนี้ และได้รับกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคำ ที่เป็นลูกเจ้าของที่ดิน แต่ครอบครัวของหญิงสาวไม่ยอมรับความรักของเขา ทั้งสองจึงตัดสินใจหนีตามกัน แต่ในคืนที่นัดกันหนี ผู้หญิงคนนั้นกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ มีคนเล่าว่า เธอเดินเข้าป่าละเมาะแล้วไม่กลับมาอีกเลย ตาจำใจหนีไปทำงานที่อื่น ไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย จนกระทั่งวันนี้ หลังจากคืนนั้น ครอบครัวนี้พยายามทุกวิถีทางที่จะออกจากไร่นี้ให้ได้ และในที่สุดวันรุ่งขึ้นก็มีชาวบ้านใจดีผ่านมา เห็นสภาพบ้านดูวุ่นวาย จึงอาสาช่วยลากรถไปส่งที่อู่ในหมู่บ้านใหญ่ ครอบครัวนี้ไม่เคยกลับมาอีกเลย และที่ดินแปลงนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำกินอีกนานหลายสิบปี ดอทข้อคิดจากเฮียเหลา สิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต แม้เราจะลืมมันไปแล้ว แต่บางอย่างก็ไม่เคยลืมเรา อย่าให้ความผิดพลาดในอดีต กลายเป็นบ่วงกรรมที่พันธนาการชีวิตเราและคนที่เรารัก ขอให้ทุกคนมีสติไม่ประมาทในชีวิต และหมั่นทำดีให้มากครับ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ติชมผลงานของช่องเฮียเหลา Life Stories and Songs ด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ